我听那我就那个好好热闹，进来的我说是，那个有电话有呢。还不去了，再去再听了再喽。他有有个小娃。啊？不不不足。哦，我这进来无足。那个呃，他那看有的有的还哪个呢？给那个这这这这这什么的？他他他他那刚才在有的，
ไปส่งครับ
呃，没事喽。
รู้แล้วต้องตากันมาเลยเนี่ย แล้วตังสี่สิบบาท
ตังเหลือสี่สิบบาท
喂，
อ๋อ
เหลือเงินสี่สิบบาทลอตเตอรี่อีกสิบสามใบ
呃，
สิบสามใบนี่ลุงเอาตังค์ที่ไหนไปซื้ออะ
那个，你开开开开，想我没事，那个把是背面那个买。
อ๋อขายหมดแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปหมุนซื้อมาต่อจนกว่ามันจะหมด
啊，好好好好好。
ลุงโชว์เงินสี่สิบบาทเนี่ยเหรอสี่สิบบาทอ่ะอ่าสองใบ
ตอนนี้เหลือสี่สิบบาทเนี่ยเนาะ
เออครับ
แล้วจะปออยู่วะครับ
อะไร
แล้วปอก็ปออยู่กะ
มันก็อยู่ยังกันทำอะไรอ่ะ
อืม
เนี่ยอย่างไรได้อะลุงไว้อะ
เอออ่ะ
วอนเปิ้นเอามาคืนอย่างเดียวเนาะ
เออครับ
ลุงลุงน้องขอเฮือ
สีไหนสีเขียวนั่นกะครับ
อ่าสีเขียวเคแบงค์เนี่ย
ไหนไหนไหนเอาดูเหรอลุงแฝงก็ดูเหรอ
แล้วก่อนก่อนมันแบบได้เตื้อ
ลุงเปิ้นใช้มือได้มือเดียว
อ๋อ
กำลังเต็กอยู่
เออเปิ้นใจได้มือเดียว
อ๋อ
ยังเมาแต่
เออยังเพราะว่ามันมีตังค์แล้วมันเริ่มมองอ๋อฮัลโหล
นี่เหรอนี่ละ
มีอยู่
ไม่รู้ค่ะ
นะครับ
คนข่าวค่ะแต่ไม่รู้รถใครไม่ใช่รถหนูค่ะ
ครับ
รถรถไม่เหลือเงินกี่บาทลุงเปิดเท่าไหร่ในแอปเหรอ
啊？
อันนี้แอปกะที่ว่าเขาเอาขโมยไปนั่นนะ
อ่าเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ไม่ช่วยลุงซื้อหวยเนาะ
เอออ่า
เออ
เออ
ซื้อลงซื้อหวย
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ฮะ
เหลือกี่บาทดูดิ
เหลือกี่บาท
โอ
สามสิบห้าบาท
เนี่ยเดี๋ยวที่วันนี้แล้ว
้ เหลือสามสิบห้าบาท
เออ
จากแสนสาม
จากแสนสาม
เหลือสามสิบห้าบาท
อ่า
เออ
ลงลงหวยมาทางนี้
ลำบากแต่
เอาลุงเลือกนี่แล้วนะ
ลุงเลือกให้อาสี่ใบอ่ะอ่าสี่ร้อยลุงเลือกใบให้น้องใบหนึ่ง
งามมาให้ผมหนึ่งใบครับ ขอบคุณครับ
อ่า
โอ้เลขงามเลขสวยเลขสวย
เดี๋ยวไป
ครับโชคดีนะครับ
ตังกัน เดียวเดี๋ยวรอปีนั้นอยู่อย่าง
เออ เออรอพี่รออยู่เจ้า
โอ้งวดนี้ถ้าจะอันเป็นรางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ละ
ครับ
ทั้งหมดเป็นสี่สี่ร้อยใบ
สี่ร้อยใบเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะที่เอาไป เจ้าที่เอาไปอ่ะ
สี่ร้อยใบอ่ะ
คือ
ตั้งแต่ งวดใหม่ละ
แต่เจี๊ยเดินนี่ มาอยู่มาอยู่
ไปพี่แจ็คร้อนค่ะ
ซื้อแปดสิบแกก็ขายร้อยแกก็ไปซื้อเก้าสิบ
สิบเอ็ดใบไปปัด
เออ อืม ขอโชว์ความ smooth ของ iPhone สิบสามหน่อยนะ
เดี๋ยวขอไปเป็นร้านลุก ใส่หน้ากากดีๆลุงดึงขึ้นอีกหน่อยนึง ให้มันเท่าๆกันเออ เดี๋ยวของนี่
ไปไหนอย่างอะคะ จะไปไหน ฮะ
ก็
ฮะ
เนี่ยพอดี อะไรผมไม่รู้ผมรู้ผมเชื่อผมจะ
เออ
เออ แต่คุณนี่ผมอยู่
เออ
เออ
หน้าก็ยังมาจำเห็นซ้ำกว่าก้า